ดีกว่าฉันอยู่ไปโดยไม่มีเธอ
แม่ว่าตอนนี้มันอ้วนอ่ะ มันอ้วนมากกินเยอะ เด็กเด็กเด็กน้อย อย่าแย่งกันสิ แม่หนูขอ แม่พอป้อนเสร็จแล้วหนูขออุ้มมันไปเลี้ยงนะ มันน่ารักจัง
เพียงเท่านั้นก็พอฉันขอเธอจะได้ไหม
อยาก เอามาไปเลี้ยงได้ไหม
และที่เหลือฉันหลอกตัวฉันเองได้ไม่เป็น
มันจะกินนิ้วหนู มันกินหนูเอามือไปแย่
ไร ถึงจะเจ็บก็ดีเธอแม้เธอไม่รู้สึก ก็ยังดีกว่าที่ต้องเสียเธอไปขอแค่มีเธออยู่เป็นเครื่องช่วยหายใจ แม้จะเจ็บจะทรมานสัก
ให้แค่ครั้งเดียว มีตัวเดียว
แม้วันนี้ฉันจะเป็นเพียงอากาศที่เธอไม่เคยมองเห็นแต่เธอคือออกซิเจนที่ฉันมองเห็นและเป็นลมหายใจ
<laughs> เป็นผู้ชายหนูชอบสีของผู้ชายอันนี้ นอนเย็นมากเลย แต่แต่แต่ ดู จะกินไหม <laughs> จิงกูจิงกูกุ้งจิงจิง จิงเท้า อามาสิ ฟันหนูหลุดค่ะมีเลือดเลือดเลือด เลือด
อ่ะยิงฟันดูแล้ว ฟันซี่แรกของหนูค่ะ
วันที่แรกของหนูค่ะวันที่แรกของหนูค่ะ
ตอนนี้หนูอายุเท่าไหร่แล้วลูกฟันหลุดนะ
ไม่รู้
ห้าปีสิบเดือนค่ะ
ห้าปีสิบเดือนค่ะ
ไหนดูเรียกฟันมาดูหน่อยค่ะ อ่า ไหนฟันที่แรกเป็นยังไงขอดูหน่อยค่ะ
<laughs> ดูเลือด
ไม่ใช่ดูเลือดดูฝั่งอีกฝั่งหนึ่ง ดูอีกฝั่งหนึ่งค่ะ
เลือดจะเปื้อนหนู
เดี๋ยวมาดู โอ้ฟันซี่แรกของหนูหลุดแล้ว
โยนทิ้ง ผมได้
หนูหนูจะเอาไว้ตรงไหนลูก
หนอน จะไว้หนอนหนอนมันมีสองชั้น